เราจะสร้างกำแพงที่กั้นระหว่างเขมรกับไทย และจะเป็นที่กั้นไม่ใช่ เดียวดาวเป็นของที่ทำแล้วคงถาวร กองทุนหทัยทิพย์ก็จะเป็นคนสนับสนุนเรื่องเงินณส่วนนี้ แล้วจริงๆจะสนับสนุนหลายอย่างแต่ต้องค่อยๆทำไป บังเกอร์แบบนี้ เป็นความเร่งด่วนทุนหทัยทิพย์นี้ก็อยากที่จะสนับสนุนด้วยเพราะนี่ก็เป็นสิ่งของที่เร่งด่วนจำเป็นสำหรับทหาร อันนี้เป็นการช่วยทหารหนูอยากได้อีกโครงการหนึ่งที่ช่วยประชาชน กองทุนหทัยทิพย์นี้จะขอ ออกสื่อให้ประชาชนได้ทราบว่ากองทุนของเขากำลังทำงานแล้ว